วุ้นกะทิใบเตย
ค่ะ เรากรองกระชอนแต่มันก็ยังมีกากอยู่นะคะ นี่นะคะ เราจะได้น้ำใบเตยแบบนี้เลยนะคะ
ว้าว เหมาะที่วิธีทำนะครับคุณผู้ชม
จึ๊บ
โอ้ โอ้
นี่นะคะ สวยไหมคะท่านผู้ชม
อุ้ย โอ้ยแม่สวยๆเลย สวัสดีครับคุณผู้ชม
ค่ะ
สวัสดีวันศุกร์นะครับ
ค่ะ
เรามีนัดอะไรแม่
ครับมีนัดเกี่ยวก้อยทำ ขนมหวานนะคะทุกวันศุกร์ค่ะ
นี เรามีนัดเกี่ยวก้อยสัญญากันเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้ว่าคิดถึงเมนูขนมของแม่ไหมนะครับนี่ส่วนมากของแม่ก็จะเป็น
ขนมใครง่ายๆค่ะพื้นบ้านนะคะเพราะคุณยายไม่ค่อยเก่งนะคะเรื่องขนม
ขนมง่ายๆ แต่เราก็ คุณผู้ชมขอมาเราก็ไม่ขัดศรัทธากันอยู่แล้วครับ
ใช่ ใช่ ท่านผู้ชมขอมายายก็ทำให้นะคะ
ด้วยความจริงใจ
ค่ะวันนี้คุณยายจะทำขนมแสนอร่อย
ทำอะไรแม่
วันนี้คุณยายจะทำ วุ้นกะทิใบเตย
วุ้นกะทิใบเตย
ค่ะ
ดูไม่ยากเนาะ
ค่ะไม่ยากค่ะแต่จะใช้เวลานานหน่อยนะคะกว่าวุ้นเขาจะเซตตัว
อ๋อ โอเคครับ
มา
มีอะไรมั่งครับแม่
นี่นะคะ อันนี้ตัว
อ๋อวุ้นกะทิใบเตยก็มีใบเตย
ค่ะ ค่ะอันนี้ใบเตยนะคะเดี๋ยวคุณยายจะปั่นนะคะเนี้ย
อันนี้ใบเตยบ้านเราเองนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ อันนี้ใบเตยบ้านเราเองนะคะแล้วก็อันนี้ สำหรับที่ยายต้มไว้นะคะอันนี้ยายต้มน้ำเพื่อมันจะได้หอมใบเตยของเรานะคะ
อ๋อต้มน้ำไว้เฉยๆไม่ได้ใส่เกลืออะไร
ค่ะต้มไว้ให้มันเย็น ยังไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะเพราะว่า
อ๋อโอเค
เราจะเอาน้ำใบเตยที่หอมๆนะคะ
ครับ
ค่ะมานี่ค่ะนี้สำหรับ อันนี้ผงฟูผงวุ้นนะคะ1ช้อนนะคะ
ผงวุ้น
ค่ะเอาไว้สำหรับทำ
ครับ
น้ำใบเตยนะคะนี่น้ำตาลนะคะน้ำตาล120 กรัมนะคะอันนี้นะคะ
ครับ
ค่ะอันนี้120 กรัมผงวุ้น1ช้อนนะคะ
ครับ
อันนี้น้ำกะทิอันนี้สำหรับกะทินะคะ
อืม
350 ml นะคะ
ครับ
น้ำตาล1อันนี้น้ำตาลทราย2ช้อนโต๊ะนะคะเกลือนิดหน่อย
อืม
ผงวุ้น1ช้อนโต๊ะเท่ากันนะคะ
อ๋อครับ
ค่ะอันนี้สำหรับกะทินะคะอันนี้สำหรับค่ะแยกกันนะคะ
คือแยกกัน ครับ
อันนี้เดี๋ยวเราจะมาปั่นใบเตยกันก่อนนะคะนี่นะครับใบเตยของคุณยาย3ใบนะคะอันนี้เดี๋ยวเราจะมาปั่นนะคะ
อ๋อ ปั่นใบเตยก่อนเลยครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้น้ำ อันนี้น้ำ150 ml นะคะสำหรับปั่นน้ำใบเตยนะคะ
ครับ เท่านี้เลย
ค่ะ
แล้วก็ปั่นเลยครับ
นี่ปั่นนะคะเราจะกรอง2ชั้นเลยนะคะเพราะว่า คุณยายไม่อยากให้มันมี กากผงลงไปนะคะ
อืม
นี่นะคะมาค่ะยายปั่นค่ะ ยายจะกรองแล้วนะคะ ค่ะ
เรียบร้อยครับ
นี่ค่ะแล้วเราจะมากรองลงนี้เลยนะคะ
อืม อันนี้มันจะกรองละเอียดขึ้นนะเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ บีบเอาออก ถ้าเกิดเราไม่ลองไม่กรองไม่ใช้ผ้ากรองนะคะ น้ำใบเตยของเรามันจะมีกากมัน เวลาเรากรองกระชอนแต่มันก็ยังมีกากอยู่นะคะนี่นะคะ
อืม
ทีนี้เราก็จะไม่มีใบเตยเลยนะคะไม่มีกากมันเลยนะคะนี่นะคะ
โอ้ เหมือนได้หัวมันเลยเนาะ
ค่ะนี่นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะเราจะได้น้ำใบเตยแบบนี้เลยนะคะ
ครับ อันนี้แม่ล้างมาอีกรอบนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราล้างเอาไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ ตักอันนี้ออกก่อนนะคะ นี่นะคะ
ตักใบเตยออกนะครับ
ตักใบเตยออกก่อนนะคะ นี่นะคะ เรายังไม่เปิดแก๊สนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวยายใส่ผงวุ้นก่อนนะคะ คนเพื่อคนผงวุ้นให้ละลายก่อนนะคะแล้วเราค่อยตั้งไฟค่อยเปิดไฟนะคะ
ครับ
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวผงวุ้นเราจะเป็นก้อนค่ะนี่นะคะ
อืม
เราก็จะได้น้ำใบเตยหอมๆนะคะนี่นะคะ
อืมกลิ่นก็มาเลยนะแม่
ค่ะ
หอมอ่อนๆนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ แล้วเวลาเราทำมันจะไม่เหม็นเขียวด้วยนะคะแบบเนี้ย
อ๋อ
เดี๋ยวเราดูว่าน้ำใบเตยเรา น้ำวุ้นของเราละลายหมดแล้วนะคะ นะคะ
ครับ
นี่นะคะยายก็จะใส่ น้ำใบเตยลงไปนะคะ
ผสมกันไปเลย
ค่ะ แล้วยายก็จะมากรองอีกรอบนึงนะคะเพื่อไม่ให้มันมีเศษอะไรเลยนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ
อืม นี่แม่มาเช็คผงวุ้นอีกทีนะครับ ต้องคนให้ละลายใช่ไหมแม่
ค่ะใช่ใช่เดี๋ยวยายจะเช็คก่อนนะคะ ว่าผงวุ้นละลายดีหรือยัง
อ๋ออันนี้คือเศษผงวุ้น
เนี่ย ค่ะเนี่ย มันยังไม่ค่อยละลายดี
อ๋อต้องเอาไปคนก่อนแล้วแม่
ค่ะต้องคนให้ละลายเลยนะคะ
อ๋อครับ
เรื่องขนมเนี่ยคุณยายไม่เก่งนะค่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆนะคะ
<laughs> ทำกันไปเรื่อยๆครับคุณผู้ชม
ค่ะ คุณยายก็อยากทำให้ท่านผู้ชมดูนะคะ
อืม
เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ
ครับ คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ใช้เวลาคนสักแป๊บนะครับ
พักหนึ่งเลยนะคะ
อืม
ค่ะ แก๊สเลยนะคะ
อ่าแม่เปิดเตาแล้วครับ
เอาไฟอ่อนนะคะท่านผู้ชมอย่าใช้ไฟแรงค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะคะ
แต่ต้องคนไปเรื่อยๆอย่างนี้
ค่ะค่อยๆคนนะคะคนไปเรื่อยๆไฟใช้ไฟอ่อนนะคะ นี่นะคะคุณยาย
นี่เราก็คนมาประมาณ3นาทีละ
ค่ะ ยายก็จะใส่น้ำตาลแล้วนะคะน้ำของยายเริ่มเดือดแล้วนะคะใส่น้ำตาลลงไปเลยนะคะ
ครับ น้ำตาลทรายครับคุณผู้ชม
ค่ะ ทำขนมหวานนะต้องใช้น้ำตาลเยอะหน่อยนะคะ
แต่บ้านเราไม่ค่อยกินหวานนะครับคุณผู้ชม
ค่ะไม่ค่อยกินหวาน
<laughs> ห่วงสุขภาพของผู้ใหญ่ที่บ้านเหมือนกันครับ
ค่ะ กลัวนะคะ นานๆถึงได้ทำอาทิตย์ละครั้งพอนะคะ
อาทิตย์ละครั้งพอตอนแรกเราจะอาทิตย์2ครั้งแล้วแต่
ค่ะ ค่ะ
ไม่อยากกินหวานเยอะนะครับ
ลูกบอกแม่อยากกินหวานเยอะนักเลย
<laughs>
มีแต่คนสูงอายุนะคะไหนจะตาไหนจะปู่ไหนจะยายนะคะ มีอายุทั้งนั้นนะคะเลยก็ไม่อยากลูกไม่อยากให้กินหวานนะคะ เดี๋ยวเรารอให้เดือดสักพักก่อนนะคะเดือดแป๊บหนึ่งนะคะน้ำตาลเราก็ละลายหมดแล้วนะคะนี่นะคะ
ครับ
นี่ค่ะ
รอเดือดเลย
ค่ะรอเดือดกันค่ะวุ้นของคุณยายก็
เริ่มเดือดแล้วครับ
เดือดแล้วนะคะ นี่นะคะ ยายก็จะปิดแก๊สแล้วนะคะ
เรียบร้อยครับ
พอแล้วค่ะ มาค่ะเดี๋ยวคุณยายจะกรองอีกรอบหนึ่งนะคะ
อ๋อ
เพื่อบางทีผงวุ้นเป็นก้อนเป็นอะไรนะคะ
กองร้อนๆเลยนะครับ
ค่ะนี่นะคะ ถ้าเกิดเผื่อมีผงวุ้นผงอะไรมันยังหลงเหลืออยู่ค่ะ
ต้องไม่ให้เหลือผงเลย
ค่ะใช่ค่ะ นี่ค่ะ
เค้นเอาน้ำนะครับ
ค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ เนื้อวุ้นของคุณยายก็จะได้แบบนี้นะคะไม่มีผงอะไรเลยนะคะมาค่ะเดี๋ยวเราก็จะเทใส่ ถาดเลยนะคะนี่ค่ะ
เดี๋ยวผมต้องไปหาถาดพิมพ์สวยๆให้แม่แล้วครับ <laughs> อันนี้วงกลมเลยครับ
ค่ะนี่นะคะ อันนี้เดี๋ยวคุณยายจะเอาพัดลมช่วยเป่านะคะให้เขาเซฟตัวอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วเราก็จะมาทำหน้าหยอดเลยนะคะ
โอเคครับเดี๋ยวรอให้เย็นครับคุณผู้ชม
ค่ะ มาค่ะเดี๋ยวคุณยายจะเอาไปเปิดพัดลมนะคะ
มาครับระหว่างรอวุ้นเย็นนะครับ
มาเดี๋ยวคุณยายจะมาทำ หัวกะทินะคะนี่นะคะกะทิ350 ml นะคะ
เกลือครับคุณผู้ชม
เกลือนะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ
ช้อนโต๊ะ
ค่ะ2 ช้อนโต๊ะน้ำตาลอันนี้2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ผงฟูเอ้ยผง <laughs> วุ้นนะคะ
ผงวุ้น
หนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันนะคะคุณยายเรียกแต่ผงฟูนะคะ
อืม
เพราะว่าเราคนแล้วฝักเขาจะละลายนะคะพอดีเรารออันนู้นนะคะนี่ค่ะ
คนไปเรื่อยๆครับคุณผู้ชม
ค่ะ
คนไปสักแป๊บแล้วครับคุณผู้ชม ดูวุ้นเรากันครับ
นี่นะคะอันนี้นะอันนี้กะทินะคะ
อืม
ผงวุ้นละลายแล้วนะคะมาค่ะ ยายจะ เปิดแก๊สแล้วนะคะ
ครับ อันนี้ก็คือทำเหมือนเดิมเนี่ยเหรอแม่
ใช่ใช่ค่ะ แต่อันนี้ไม่ต้องกรองนะคะเราก็
อ๋อ
อย่าเอาไฟอ่อนนะคะ
ไม่ต้องกรองเลย
ค่ะ
ครับ นี่ก็ไฟอ่อนนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ ต้องใช้ไฟอ่อนนะคะ
เคี่ยวกันมาเป็น5 นาทีแล้วครับ
ค่ะนี่นะคะกะทิของคุณยายคุณยายจะเอาประมาณนี้นะคะ
ดูมันเหนียวเหนียวข้นๆนะครับ
ค่ะ ข้นมากแล้วนะคะนี่นะคะค่ะ
อืม
คุณยายปิดแก๊สแล้วนะคะ นี่ค่ะ
เรียบร้อยครับคุณผู้ชม อันนี้ต้องพักให้เย็นไหมแม่
ไม่ต้องพักให้เย็นเรารอแป๊บเดียว
อืม
เดี๋ยวเราก็เอาใส่ได้เลย
รอให้อุ่นๆหน่อย
ค่ะนี่นะคะ
แต่ ถ้าแบบนี้เขาจะเซตตัวไหมแม่
เซตสิ
ฮะ
เซต
เซตตัว
ค่ะ
แต่เรายังไม่ปล่อยให้เขาเซตตัวใน
นี่นะ นี่นะคะวุ้นอันนี้ของเรา ได้แล้วนะคะมาค่ะ
อ๋อ วุ้นนี้ก็ พักประมาณ15 นาที20 นาทีนะครับคุณผู้ชม
ต้องค่อยๆเอาใส่นะคะ
ว้าว
ถ้าไม่งั้นเดี๋ยว เขาจะเละเขาจะเป็นรอย นี่นะคะ
อืม เหมาะที่วิธีทำนะครับคุณผู้ชม ดูไปด้วยกันครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ <laughs> เคยแต่ซื้อเขากิน
ถ้าเราเทลงไปเลยนะคะเขาจะเป็นรูลงไปเราต้องค่อยๆตักราดลงไปนะคะ
อ๋อครับ เดี๋ยวเราเสิร์ฟยังไงดีแม่ตัด
เราก็ตั
เนาะ
ดเป็นชิ้นไงคะ
ตัด อืม อันนี้ก็คือไม่มีการต้มอะไรทั้งนั้นละ
ค่ะ
พักให้เย็นอย่างเดียว
พักให้เย็นอย่างเดียวเลย
หรือว่า
เดี๋ยวเราให้รอให้เขาหายร้อนแล้วเราก็ ใส่ตู้เย็นก็ได้นะคะเพื่อให้เขาแข็งตัวไวอีกหน่อย
อืมครับ แต่ ใส่ตอนร้อนนี่ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวตู้เย็นพังนะคะ
อ๋อ
นี่นะคะ
แม่เป็นห่วงตู้เย็นด้วยนะครับคุณผู้ชม
ไม่ได้หรอกค่ะ มันแพงนะคะมาค่ะ <laughs> เดี๋ยวคุณยายก็จะไปพึ่งพัดลมไว้ก่อนนะคะ
<laughs> หุงพัดลมต่อครับ
ค่ะให้เขาเซตตัวอีกนิดนึงนะคะให้เขาเย็นก่อน
อยู่ตรงโน้นนะครับ
ค่ะ
ผ่านไป10 นาทีนะครับคุณผู้ชมตอนนี้แม่ก็เอามาไว้ที่ตู้เย็นเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีครับผม มาครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็แช่ตู้เย็นเป็นเวลา10 นาที
ค่ะแข็งแล้วนะคะ
เพื่อให้เขาแข็งตัว
ค่ะนี่นะคะดึงดึงดึงแล้วนะคะ
ดึงๆยังไงแม่
นี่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 
อ๋อดูดึงๆนะ
ค่ะ นี่นะคะ
แล้วเรากินยังไงแม่ช้อนควักเลยเหรอ
เราเดี๋ยวเราตัดเลยนะคะนี่นะคะยายล้างมีดมาแล้วจึ๊บ
อ๋อ
จึ๊บ
โอ้ โอ้ ไม่ต้องใช้ไม้ประทัดเลยนะครับเนี่ย
ใช่ไม่ต้องค่ะ สวยไม่สวยมันอยู่ที่เรากินนะคะ
<laughs>
เราทำเองอร่อยเองนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ
อ๋อแต่อันนี้มันต้องมีดเดียวเลยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ยึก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 อย่างนี้ไม่ได้นะครับ
ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวคุณยายเอาริมนี้ออกก่อนนะคะไม่งั้นมัน
มาดูกันครับ
จะเอาขึ้นยาก นี่นะคะสวยไหมคะท่านผู้ชม
โอ้ อุ้ย แม่สวยๆเลย
นี่นะคะ
อ๋อไม่ธรรมดานะครับเนี่ย แม่สวยๆเลยครับดูนี่ครับ
อันต่อไปเราก็แซะได้เลยนะคะ นี่ค่ะ
สวยเลยครับโอ้แต่ฝีมือการหั่นของแม่นี่
ยังไม่สวยนะคะ <laughs> ไม่ใช่แม่ค้านะคะ
<laughs> โอ้แต่อันนี้สวยเลยครับคุณผู้ชม อ๋อที่แท้แบบ
นี่ค่ะ
วุ้นกะทิเนาะแม่เนาะ
ค่ะวุ้นกะทินะคะ นี่นะคะสวยๆนะคะ
ครับคุณผู้ชม
นี่ค่ะ
มาแล้วครับจาน กาไก่แท้
นี่นะคะ
สีเขียวนะครับอุดหนุนของไทยกันนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะตักเสิร์ฟอย่างนี้เลยเนาะแม่เนาะ เรียงกันเลยนะครับ
ลูกบอกจะเอาเป็นคอนโดเลยนะคะ <laughs> นี่นะคะ นี่นะคะ สวยงาม สวยงามค่ะนี่นะคะ
ครับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผม
ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ วุ้นกะทิใบเตยสูตรของแม่นะครับ พร้อมชิมแล้วครับคุณผู้ชม
มาค่ะ
ว้าว ดูน่ากินนะครับ
อร่อยอร่อยนะคะ
ไม่รู้รสชาติข้างในเป็นไงครับ อยากลองชิมมากเลย
นี่ค่ะ นี่เห็นไหมคะไม่แตกจากกันด้วยนะคะ ถ้าเราทำแบบนี้จะไม่แตกจากกันนะคะ
อ๋อ ชิมได้สบายมาก เป็นไง
อร่อยค่ะ เนื้อเขาจะหอมใบเตยนะคะ แล้วก็จะออกหวาน
เนื้อข้างล่างอะนะ
ค่ะ เนื้อข้างล่างนะคะ ข้างบนก็จะออกมันกะทิ แล้วก็เค็มนิดๆ หวานนิดๆนี่นะคะ
อ๋อ เออเนาะมันต้องมีเค็มเกลือนิดๆนะครับสำหรับกะทิข้างบน
ใช่ ใช่ใช่เค็มนิด ใช่ค่ะ นี่นะคะ แล้วข้างน้ำตรงน้ำใบเตยนี่เขาก็จะหอมมากเลยนะคะ เพราะน้ำใบเตยสดของเรานะคะ
โอ้โห ชื่นใจไหม
อร่อย อย่างนี้นะ ถ้าเกิดแช่เย็นๆนะ อร่อยมากเลยค่ะ
แต่นี่มันก็เย็นแล้วนะผมว่า
ค่ะ เดี๋ยวสักวันหนึ่งคุณยายจะทำ วุ้น เป็นชั้นๆให้ท่านผู้ชมดูนะคะ
วุ้นชั้นๆ
มี ค่ะ มีน้ำเขียวน้ำแดง รสกาแฟเป็นชั้นเลยนะคะ เดี๋ยวคุณยายไว้ คุณยายจะทำให้ท่านผู้ชมดูนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชม
<laughs>
ดูสีสันนะครับ สีเขียวสดใสเลยนะครับโหและเขียวจากใบเตยแท้ๆเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มาชิมกันเลยครับผม
มาเลยค่ะ
มาครับคุณผู้ชมชิมกันเลยนะครับ อันนี้พัตเตอร์บอกว่า พ่อห้ามเอาออกนะ
<laughs> เขาแปะให้ เมื่อวานนี้ก็แปะแก้มให้คุณยาย อู้
เรียบร้อย อ๋อไม่เป็นไรนะครับ
ไปแล้ว
มือใหม่นะครับคุณผู้ชม โอ้มันลื่นเนาะ
โอ้ลื่นดิ มือใหม่นะคะ
นี่ครับ หอมใบเตยชัดเจน
ใช่ใช่ เนื้อวุ้นเขาจะหอมใบเตยมากเลย แล้วก็ กะทิเขาก็จะออกเค็มนิดๆหวาน มันหน่อยๆมันแล้วก็หวานนิด
กะทินะครับคุณผู้ชมจะมีความเค็มในนี้หน่อยๆนะครับ
ๆค่ะ
เข้ากันมากเลยครับ ทางชั้นบนชั้นล่าง
ใช่ค่ะ
ผมทำตกไปแล้วครับ
หนึ่งชิ้น
หนึ่งชิ้นจะได้มาก
<laughs>
อร่อยดีมาก
อร่อยนะคะเนี่ย
มันหอมหอมน้ำใบเตยชัดเจน
ใช่
<coughs> ถ้าคุณผู้ชมไปทำนะครับน้ำตาลประมาณเนี้ยมันก็ผมรู้สึกว่ามันจะ ถ้าสำหรับผู้ใหญ่ในบ้านนะครับก็ถือว่าเยอะไปนะครับแต่นานทีให้ท่านกินหน่อยนะครับจะได้ชื่นใจนะครับ
หวาน เยอะค่ะ ชื่นใจ
ไม่อยากให้คนแก่ที่บ้านกินของหวานเยอะนะครับ
<laughs> ยายกัน2 ชิ้นพอแล้วนะคะวันนี้ <laughs> หอม
อืม อร่อย
หอมแล้วก็เนื้อมันออกเค็มๆมันๆอร่อย หน้าเขาอะ
เข้ากัน ชอบน้ำกะทิข้างบน
อ๋อ
มันตัดกันดี
ถ้าเกิด เป็นวุ้นไข่อะถ้าวุ้นไข่อะจะง่ายมาก
วุ้นไข่
อืม หนูเคยกินไหม
เป็นไง
แบบนี้แหละ พอเราตีวุ้นให้ละลายเลยใช่ป่ะพอตั้งน้ำวุ้นอะให้น้ำวุ้นเดือดเดือดเลยนะเราก็ตีไข่แล้วก็ใส่ลงไปเลยแล้วไม่ต้องคนเลยนะ ให้เขาเป็นอย่างนั้นเลยแล้วก็มาเทใส่ถาดเวลาตัดออกมานะจะเหมือนดอกไม้เลย
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวแม่ไว้แม่จะทำให้ดู
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับเดี๋ยวถ่ายมาให้ชมนะครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับอร่อยนะครับ
เทเลย ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นานทีได้กินของหวานเป็นไงชื่นใจไหม
<laughs> หวานหอมมันครบรสเลยนะคะวันนี้อร่อยมากค่ะ
<laughs> สมัยก่อนนะครับแม่จะชอบกินของหวานเยอะเลยนะครับแต่เดี๋ยวนี้มาอยู่ที่นี่นะครับผมจะฟิกมากเลยนะครับ
ค่ะ ของหวานไม่ค่อยได้กินนะคะ
<laughs> ดูแลสุขภาพกันหน่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะอายุมากแล้วนะคะเดี๋ยวจะเป็นนู่นเป็นนี่กันนะคะ ถ้าเป็นแล้วมันก็จะลำบากมันก็ต้องรักษากันไปเรื่อยๆนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ลองไปทำกันดูนะครับสูตรนี้ก็ง่ายๆแต่
ค่ะ
อร่อยไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ อร่อยนะคะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้แล้วมีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ
ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชมยายกับลูกนะคะวันนี้ กะทิ วุ้นกะทิใบเตยแสนอร่อยของคุณยายนะคะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย